50นะ
ฟ้าท่านเลย
บ่ก็ว่าแต่ผมถือนอกถือ
ต่อไป หมายเลข 9
เออถึงเนาะ
นั่นถือนี่เนาะ บัดที่เจ้าของ
อ๋อ อันที่ว่าฝรั่งอ่ะนะไปเล่นกับฝรั่ง
โอ้ฝรั่งอ่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียน
ฝรั่งขาวคืออย่างฝรั่งบ่เป็นมวยเด้นะครับ
<laughs> แต่
จองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวด
แม่นฝรั่งบ่เป็นมวย
เออ
วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565ทางเว็บไซต์
ฝรั่งตกอยู่สามเทียเนาะเขาโตใหญ่ซื่อเนาะ
เออ
เจ้าของเป็นมวยก็เป็นแต้มตั้งหลายเส้นเนาะ
เออ
www.joa.co.th
บ่อยากอายหม่องใดเด้ผมอยากอายตรงหม่อง
หรือแอปพลิเคชัน JO Lottery
เอาเข็มขัดพาดข้อขึ้นไปหาหกเส้นเขาขึ้นไปเฮ็ดหยังเนี่ย
โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2565
<laughs>
โอ้ย
เวลา 18 นาฬิกา
เขาบังคับอยู่
เพื่อให้ผู้ถูกรางวัลได้รับ
ไม่
โซกับโซแค่ยกเดียววันนี้โอ้
บริการที่สะดวกและใช้
เออ
บ่ไหว
ไม่
มาตรฐานตาม
บ่ไหว
เออ
มาตรการ
ครับ
เขา
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด
บังคับเอาเข็มขัดขึ้นไปอยู่
บ่
-19 ค่ะ
แต่ผมอยากโซ่
และหมายเลขสุดท้ายค่ะ
มีเข็มขัดเจ็ดเส้นแล้วเอา
หมายเลข
มีเข็มขัดเจ็ดเส้น
ไปซก
0
อยากโซ่
เออ
อ๋อบ่แม่นเขาต้องว่าต้องเอาเข็มขัดขึ้นไปบ่แม่น
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการโอนเงินรางวัลแบบฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนผ่านบัญชีธนาคารออมสินไปธนาคารออมสินไม่จำกัดวงเงินการโอนสำหรับรายการต่าง
ให้ตัวเราบ่เอา กันเข็มขัดกัดหัวส่งอยู่เฮียนไปน้ำอีกอะ ย่านว่ามันหลายย่านว่ามันหน่อยอะ
มันว่า
แต่ว่าไม่
ธนาคารจำกัดวงเงินการโอนไม่เกินรายละ 2 ล้านบาทค่ะ
ไม่ที่สีสันก็ดีอยู่เด้
นะครับ
สีสันดีเด้ คือว่าเขายังมีลูกเล่นมีเพียวพ้าวยังไงนะคือว่าเขาขึ้นไปบ่แม่นว่า
เพื่อ
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลข
ดื้อๆไอ้นี่นะ
ขนาด
ที่ครบถ้วนถูกต้อง
สีสันก็ดีเด้
หมู่ตีทำการก็ยังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเว้ย
ทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ว้าวสั่นดื้อๆแล้วขาสั่นแล้ว
บ่ไหวแล้วตอนนี้บ่ไหว
อืม
เศร้าผมมาเศร้าซาอาย
เออ
มึงเศร้าบ่เศร้าก็เลี้ยงมึงออกมาอีหยังเนี่ยนะ
เจ้
กาต่อยกับ
เว้าจังซั่นเพิ่น
กูบ่เศร้ากูสิตกถึงฮอด40
พิชาบ่
50ปีเอาแล้วแต่เศร้าแล้วเจ้าบ่
ไม่ไม่
เออ
ไม่
ใส่ไม้คันเฒ่ากันจ้องขึ้นเวทีเอาซั่นดอก
ไม่ ไม่
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอล
กาต่อยกับพิชาบ่
นะครับ
หมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล
กับพิชา
ยอดวิชานะ
ด้วย
หลักที่ 1
พิชานี่
ยอดวิชา
ยอดวิชาเออ
ยาวิชา
ครับ
หลักที่2
กาต่อยบ่
เอาก็ต่อยกันตั้ง3-4 เที่ยวนี่ล่ะ
หลักที่ 3
ว่า คันไม่ต่อยกาบ่
หลักที่4
อ่า
ยอ
ท่าน
หลักที่ 5
ดวิชาเนี่ย
แม่น
ว่าก็ต่อยกันมาจนมาแล้วเนาะ
และหลักที่ 6รวมด้วยกัน6หลักเข้าใส่ในภาชนะ
ครับ
มาไม่แต่ละ
พลาสติกทรงกลม
เกี่ยวอ่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ต่อยสามเที่ยว่าชนะเที่ยเดียวแพ้สอง
และท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะใช้อุป